วันนี้จะพามาชมถ้ำผาปู่ที่จังหวัดเลย เดี๋ยวตามเข้าไปดูถ้ำมีอะไรกัน นี่ก็จะเป็นหน้าถ้ำ นิมนต์หลวงตาเข้าก่อน พาทัศนาจร หลวงตาแนะนำหน่อย ตรงไหนคืออะไร อธิบายหน่อยครับ นี่คือทางขึ้นไปไหนครับ
ขึ้นไปถ้ำเล็กถ้ำใหญ่
ก็พาขึ้นหน่อยสิ พาลูกพาหลานขึ้นไปดูหน่อยครับผม หรือจะเข้าดูถ้ำข้างล่างก่อน ดูถ้ำนี้ก่อนครับอาจารย์
เออ ข้างล่างก่อน
ไป อ่ะ นิมนต์อาจารย์ รอหลานเหรอ นี่ทางเข้าถ้ำก็จะมีพระสังกัจจายน์ หน้าผา หน้าผาสูงมาก สวยด้วย
กี่มันจะมีอย่างนี้นะ
รู้สึกว่าถ้ำปิดชั่วคราว เพราะอะไร
โควิด เชื้อไวรัส
โควิดจะไปติดในถ้ำเหรอ
มันอีเจียมันเยอะไงกัน พวกค้างคาวมันเยอะไง
กลิ่นค้างคาว นี่ก็บริเวณหน้าถ้ำ ถ้ำสวย ปิดชั่วคราว ท่านปิดไม่ให้เข้า ไว้ให้เข้าอยู่อาจารย์ ท่านเปิดอยู่นะ มืดนะ นี่หลวงตาก็พาเข้าไปดู ภายในถ้ำ ดูค้างคาว หลวงตาส่องขึ้นฟ้าดิ ดูค้างคาว อันนี้ก็เป็นค้างคาวในถ้ำ อาจารย์ส่องไป ส่องไปเรื่อยๆ ส่องไปดู ดูผมถ่ายวิดีโอ ค้างคาว นี่ก็เป็นค้างคาว ดูค้างคาวอาจารย์ ส่องมาอีกอาจารย์ เข้ามาอีก โอ้ ค้างคาวข้างในเยอะเลย เดินเข้ามาอีกอาจารย์ ค้างคาว ส่องซ้ายมืออาจารย์ ช้าๆ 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 ครับผม ค้างคาวเต็มเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในถ้ำ ถ้ำผาปู่ ค้างคาวเต็มเลย นี่อาจารย์นี่สวยมีหินย้อยด้วย เดี๋ยวอาจารย์ ไป อาจารย์ ส่องข้างบนค้างคาวบิน นะค้างคาวบินส่องไฟที่เดิมที่เดิมอาจารย์เด้อค้างคาวบิน อาจารย์จะเข้าไปกราบพระเหรอ
กราบแล้วผมกราบมากเลยเพราะมันเหนื่อยแฉะ
ไปไปไป มีข้างด้วยข้างบนมีข้าง
ห้ามวางอาหาร
ไปนิมนต์อาจารย์ หน้าผาสูงมาก หลวงตาบอกแกพามาดูข้าง ใครเห็นเคยเห็นข้างหรือเปล่า นี่หอบแฮกเลย เป็นหินเหมือนทำท่าหินย้อย เป็นกุฏิครูบาอาจารย์ อะไรข้างบนจัง
รอยพุทธบาท
ไปไป อ้าว นี่เป็นรอยพระพุทธบาท นี่เป็นรอยพระพุทธบาทนะที่ถ้ำผาปู่ จังหวัดเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ โอ้มีรังผึ้งด้วยข้างบน สูงเป็นหน้าผาสูง
ทางเดินจงกรมด้วย เดินดีด้วยตรงนี้
ทางเดินจงกรมครูบาอาจารย์ นี่เป็นหน้าผา หน้าผาสูงมาก พาขึ้นไหมอาจารย์
ขึ้นเลยก็ได้มาถึงนี่แล้วเนี่ยแต่ก็ปิดได้
พาขึ้นหน้าผา อ่ะนิมนต์อาจารย์ขึ้นไปเลยข้างบนหน้าผามีโอ้โหรังผึ้ง ภาย ข้างบนหน้าผาจะเป็นถ้ำเป็นรูเข้าไป เป็นที่อยู่ของ ผึ้งของ อะไรค้างคาว แต่รังผึ้ง ท่านบอกว่ามันมีค่างเลยนะที่นี่มีค่าง ตัวค่างนะค่างที่เหมือนลิง แต่ยังไม่เห็นเลย นี่เป็นทางเดิน ไปนิมนต์ขึ้นข้างบนครับผมนิมนต์พาขึ้นไปดูหน่อย หลวงตาขึ้นก่อน <laughs> สูงมาก พาหลวงตามาออกกำลังกาย นี่ก็จะเป็นถ้ำอีกถ้ำนึงนะแต่มืด ขึ้นไปอีก เห็นรังผึ้ง โอ้ขึ้นมาสูงเลย เป็นซอกถ้ำนะเป็นซอกถ้ำเป็นที่อยู่ของค้างคาว
โอ้ยคนสมัยก่อนที่ทำความเพียรเขาเนี่ย สุดยอด
ก็เหมือนภูทอกครับ
อยู่แต่เงียบๆ
ภูผาท่านถึงภาวนาดีครับ
ถึงได้ภาวนากัน
ท่านถึงภาวนาได้บรรลุธรรมได้ดีได้เร็วเพราะว่าที่สงบสงัด
ที่เราอยู่ๆนี่มันเสี้ยวเลย
โอ้ถ้ำลึกเลย ดูเข้าไป <laughs> นี่ก็เป็นหน้าผานะ นี่รังผึ้งนี่รังผึ้ง รังผึ้งรังผึ้งเยอะเลยนะ ผึ้งหลวงข้างบนก็จะเป็น ถ้ำที่ค้างคาวอยู่ ต้องถ่ายแบบแหงนหน้าเลย <laughs> เป็นวัดของหลวงปู่คำดีใช่ไหม
หลวงปู่คำดี
หลวงปู่คำดีประภาโสท่านเป็นผู้สร้างไว้ นี่ก็จะเป็น ประวัติครูบาอาจารย์ ถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวนะ ที่ถ้ำผาปู่อำเภอเมือง จังหวัดเลย อาจารย์ครับเข้าข้างในไม่ได้เหรอ
ได้แล้วนี่ก็แค่เกี่ยวเฉย
เป็นหินย้อยด้วย เป็นถ้ำเป็นซอกผาเป็นรู
ผมอยู่กับหลวงปู่ ลูกศิษย์หลวงปู่คำดีนี่แหละครูบาอาจารย์ผม อยู่ขอนแก่นแต่มรณภาพไปแล้ว
เป็นไงครับดีไหมครับ
ดีครับพระอริยะเหมือนกัน
หลวงตาดีว่ามีข้างยังไม่เห็นข้างเลย แต่ว่ามีลิงมีข้างแล้วไงต้นไม้มันมีรอยหักด้วย หักลูกอะไรนะ มีรอยหักด้วย ลูกมะหวดหรือเปล่า มีข้างมีชะนีนะท่านว่าเยอะ แต่ยังไม่เห็นเลย สูงนะสูงมาก นี่คือใต้หน้าผา เอ้ยเสียว <laughs> เสียวมาก ตามโขดหน้าผา สูงนะสูงมาก ตาท่านลงละ ลงมาแล้วก็ไปอีกด้านนึง เป็นทางเดินยาวไป คงเป็นทางขึ้นถ้ำนะ เป็นหน้าผาเป็นจุดที่ให้อาหารข้าง ปกติจะมีข้างอยู่นะทำไมไม่เห็นวันนี้เนาะ โชคไม่ดี นี่ก็เป็นหน้าผา เป็นหน้าผา เป็นหน้าผา นี่ก็เป็นทางขึ้นถ้ำ โอ้แต่ท่านปิดไว้นะเป็นถ้ำเก่า เป็นถ้ำเก่า คงไม่มีใคร โอ้เป็นถ้ำที่เก่ามาก เป็นถ้ำที่เก่ามาก เป็นถ้ำนะถ้ำเก่ามาก เป็นถ้ำที่ท่านปิดแล้วนะ ได้สาบกินค้างคาวมาก มีกลิ่นค้างคาว โอ้เป็นถ้ำเก่า มืด มีแต่กลิ่นค้างคาว <laughs> ก็เป็นที่อยู่ของค้างคาวนะ ก็มืด ลงดีกว่า มาคนเดียวด้วย เงียบ กลับแล้ว มาคนเดียว <laughs> ไม่มีใครตามมาเลย กลับแล้วน่ากลัวมากถ้ำเป็นถ้ำเก่าข้างหลังที่พาดูเมื่อกี้ เป็นถ้ำเก่าแต่ไม่กลิ่นค้างคาว หึงเลย <laughs> แต่น่าดูนะน่าชมนะถ้ามีเพื่อนมาเที่ยวแต่วันนี้ไม่มีใครขึ้นมาด้วยมาคนเดียว น่ากลัว โยมบอกว่า อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างนี้ค่างอาจจะไม่ออกมาเลย 2-3 วันเลย นี่ที่ให้อาหารค่าง <laughs> มีแต่กระรอก กระรอกขาวด้วยเอ้ยลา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 ย มีกระรอกด้วย <laughs> นี่กระรอก มากินอะไรกินมะม่วง
ตัวอะไรวะ
กระรอก <laughs> สวยนะลายสวยนะ สีมันสวยด้วย <laughs> โชคไม่ดีเลยวันนี้มาไม่เห็นค่าง
วันนี้ไม่เเห็นค่างสักตัวเลยมาวัดถ้ำผากู่
<laughs>
ไม่รู้หายไปไหนหมด แต่ก่อนวิ่งอยู่ตามถนนตาม
อยู่ไหนอยู่ไหนหลวงตามันอยู่บนเขาเหรอ
บนเขาบนหน้าถ้ำบนยอดไม้อ่ะ
โน่นอยู่หน้าถ้ำนู่น
อยู่หน้าถ้ำอยู่ยอดไม้ ตอนนี้มันอากาศครึ้มๆมันไม่ออกมา
หลวงตาบอกว่ามันเคึ้มวันนี้ค่างไม่ออกมา
แต่ก่อนมันก็มาวิ่งเล่นอยู่ตามต้นไม้ตามลานวัดนี่แหละ
น่าเสียดาย เป็นหอระฆัง